ที่ด้วยตัวของเขาเองไม่ใช่เราจะเอาไปยกให้หรือเราจะเอาไปยัดเยียดหรือยื่นให้อันนี้เรียกว่า ธรรมะโดยธรรมชาติ เป็นอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้มันเข้าใจมันก็ขึ้นมา
ให้ไม่ให้
เราก็พูดกันไป
เนี่ยนะแบบนี้คนเราบางทีพูดครั้งเดียวแต่คนมันสี่คนมันไม่ใช่เข้าใจอย่างที่เราพูดนะ
ใช่
แต่มันเนี่ยอาจารย์กำลังเริ่มถูกต้องละ
คือมันให้แต่ให้ ไม่เหมือนกัน
อาจารย์พูดต่อไปเลย
บางครั้งให้แล้วก็ตีกลับ ที่ว่าตีกลับของหลวงพ่อที่ว่าตีกลับก็คือการ
ก็คือตรงนี้แหละ
ให้แล้วเหมือนกับไม่ได้ให้
เขาไม่เข้าใจอ่ะ
มาให้เสร็จก็คือให้นั่นแหละให้ด้วยธรรมะธรรมชาติก็คือให้ไปก่อนให้ไปบอกไปแต่ถ้ายัดเยียดให้ว่าต้องอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ก็เหมือนบังคับนะในธรรมะในสิ่งที่เราเห็นมาก่อนตั้งมาก่อนแล้วจะให้แล้วคนที่ไม่เข้าใจเขาก็บอกว่า ไม่ได้ให้ไม่ได้สอนไม่ได้บอกเพราะเขายังมาไม่ถึงปฏิบัติแล้วก็ยังไม่ได้ ในสิ่งที่คนบอก ต้องการก็คือเหมือนกับว่ายังมีตัวใดตัวหนึ่งเกาะกลุ่มอยู่หรือมีกิเลสนะตัวใดตัวหนึ่งที่ติดอยู่นะมันก็จึงรับไม่ได้ มันก็เหมือนกับบอกว่าบอกแล้วให้แล้วแต่ยังไม่ได้ให้นะมันเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือตามที่มันเป็นธรรมะโดยธรรมชาติมันน่าจะเป็นตัวนี้นะ แล้วยัง
ว่าไปเลยอาจารย์พูดนะถูกต้องพูดไปเลยที่เราไม่ต้องปรุงแต่งความปรุงแต่ง
มีการปฏิบัติ นะในการปฏิบัติของแต่ละคนแต่ละ ดวงจิต มันก็ ปฏิบัติไม่เสมอเหมือนกันเพราะว่า พื้นฐานดวงจิตนั้นนะไม่เหมือนกัน นะมีบางดวงจิตมีพื้นฐานที่ เข้มข้นหรือมีดวงจิตบางดวงจิตมีพื้นฐานที่บอบบาง มีกิเลสหรือว่ามี ประสบการณ์ที่สั่งสมมาไม่เหมือนกันทุกดวงจิต มันเหมือนกับ เรา จะไป กรุงเทพ แต่ว่า คนนี้ไปทางเครื่องบิน คนนี้ไปทางรถยนต์ เป้าหมายหรือว่า ที่ที่จะไปอ่ะมันเหมือนกันแต่ดวงจิตนั้นอ่ะ มาไม่เหมือนกันเพราะบางคนก็มาสบาย บางคนก็ต้อง ผ่านร้อนผ่านหนาวเข้ามาบางคนก็ต้อง บางดวงจิตนั้นอ่ะต้องหยุดชะงักต้องทุกข์ก่อนบางดวงจิตต้องสุขก่อน ถึงจะเข้ามา แต่แล้วที่สุด สุดท้ายก็ต้องไปรวมในที่เป้าหมายก็คือกรุงเทพเหมือนอย่างเงี้ยการเดินทางธรรมะกับดวงจิตมันก็ใกล้เคียง น่าจะเป็นตัวที่ ให้เราตัดสินว่า เราจะทำไหนทำไปทางไหน มันยิ่งพูดยิ่งสับสนแต่
มันซับซ้อนมากละเอียดลึกลับซับซ้อน
มันซับซ้อน แล้วก็ยิ่งพูดมันก็เหมือนกับยิ่ง มีตัวอย่าง
ตัวเปรียบเยอะ
มีตัวเปรียบ เยอะแยะมากมายแต่ถ้าเราตัดในทุกสิ่งตัดในทุกอย่างที่ดวงจิต
เพราะมันไม่มีที่สิ้นสุด
ตัวนั้นที่คิดเองเนี่ยแล้วก็มีผู้นำ ผู้บอก ผู้นำทางผู้บอกทาง โดย ผู้นำผู้บอกนั้นได้สำเร็จมาก่อนแล้วก็ผู้ที่จะมาปฏิบัติตาม แน่วแน่นะที่จะเดินทางตามผู้นำผู้บอก ระยะทางหรือต่างๆนะมันก็จะใกล้ หรือประสบการณ์ที่หลากหลายทั้งอย่างที่ว่าให้วางก็คือให้วาง ทั้งหมดเหมือนกับไม่มีอะไรเลยในดวงจิตที่ผ่านมา ให้มาตั้งต้นณจุดนี้เราจะนำทางท่านไป ตรงนั้นเองนะก็คือจุดสุดยอดหรือว่าที่ไปกรุงเทพนั่นน่ะ
แห่งแดนที่ทุกคนจุดหมายปลายทาง
ไปจุดหมายปลายทางน่ะ
ที่ปรารถนา
ที่ท่านปรารถนาที่ท่านตั้งเป้าไว้เหมือนกับเราเดินทางน่ะคือท่านตัดไปหมดเลยอย่างจะไปกรุงเทพเนี่ยท่านไม่ต้องไปคิดว่าจะไปทางรถไปทางเดินทางเครื่องบินให้ท่านมากับเราเราจะนำท่านมาทางเนี้ยเพื่อให้ท่านแข็งแกร่ง เพื่อให้ท่านนั้นได้รู้เหมือนที่เรารู้ได้ผ่านเหมือนที่เราผ่าน นะได้ประสบเหมือนที่เราประสบดวงจิตก็เหมือนกันถ้าสำนักหรือว่าที่ปฏิบัติธรรม ที่สำนักต่างๆที่ทำขึ้นมาหรือชี้บอกทางที่สำเร็จครูบาอาจารย์หรือผู้นำสำเร็จไปก่อน ถ้ามีผู้เข้ามาอยากจะ ไปถึงเป้าหมายเขาก็ต้องปล่อยต้องวางละทิ้งทุกอย่างก็คือสูญเสียไปก่อน นะสูญเสียอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อจะให้เข้ามา โดยความบริสุทธิ์แห่งจิต เพื่อจะได้เข้าไป ให้ถึงจุด ที่ตั้งจิตตั้งใจ ที่ตามหา แต่บางดวงจิตนั้นก็ยัง ไม่พร้อมนะที่จะเดินทาง บางดวงจิตนั้นก็ยังลังเลสงสัย ไม่พร้อมไม่เชื่อมั่น ในผู้นำหรือใน เส้นทางที่จะไป อาจจะด้วยเหตุผลนานับประการ นะที่ เขาเรียกว่านะมีตัวขัดตัวขวาง นะเพราะเขาไม่สามารถ นะที่จะสำเร็จหรือว่าที่จะ พ้นผ่านตัวนี้ไปได้ อันนี้ก็คือมันเหมือนกับดวงจิตทุกดวงจิตที่เข้ามามันต้องหล่อหลอมก่อน นะหล่อหลอมเป็นอันหนึ่งอันเดียวให้เข้าที่เข้าทางก่อนถึงจะ ได้เดินทางได้ก็พยายามที่จะบอกนำทางก็คือพยายามหลอมให้มีความแข็งแกร่ง พยายามบอกให้ดวงจิตน่ะ มีบอกว่าเนี่ยฉันไปมาก่อนแล้วนะ ฉันจะนำไปนะ โดยที่ตามมา โดยไม่มีข้อกังขาข้อสงสัยหรือไม่มี สิ่งที่มัน ติดขัดหรืออะไรขวางสักอย่างนะให้ปล่อยวางทั้งหมดนะพร้อมหรือยังที่จะเดิน พร้อมหรือยังที่จะก้าว นะโดยที่ไปมาแล้วนั่นนะก็คือเป็นจุด ที่ทุกดวงจิตเนี่ยต้องการเหมือนกันอันนี้ก็ต้องการ นะแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันอยู่ที่ไหน
ทีนี้เชื่อมั่นขึ้นมา
แล้ววันนี้เข้าใจว่ายังไง
ทำไม
วันนี้เข้าใจว่า ต้องมีความเชื่อมั่น ต้องมีความปล่อยวางทุกสถานะ คำว่าสูญเสียในที่นี้ก็คือ การสูญเสียในสภาวะความคิด
มอบกายวจีของมโนน้อมเปี่ยมศรัทธา
กราบองค์พระสัมมา เทพพระบาทชินวร
ตั้งแต่ องค์ปฐมองค์บรมชิเนนทร
พระตรัสรู้ก่อนเป็นองค์แรกต้นธาตุทัน
อีกทั้งขอน น้อมกายใจของอภิวัน
อดีตธรรมราชันทุกพระองค์ที่ผ่านมา
ถึงภัทรกับนี้พุทธมีห้าองค์นา
สืบพุทธศาสตร์มาการเวลาต่างกันไป
พระนามกุสันองค์ต้นนั้นเลิศกว่าใคร
ไตรภพต่างนบไทยสิริยิ่งสุริโย
องค์สองพระนามว่าพระโคนาคมโน
ยศยิ่งเดชพินโยเป็นจอมปราชญ์เลิศปัญญา
องค์สามนามพุทธ กัสสปะธรรมราชา
มหากรุณาธิคุณยิ่งจักรวาล
อีกทั้งขอนอบน้อมกายใจขอมนมัสการ
ทะแจ้งโพธิญาณองค์ชินนะ ปัจจุบัน
นามว่าพระโคตมะสัมพุทธะ อรหันต์
ประกาศสัจธรรมประดิษฐ์มันศาสนา
นับเป็นองค์ที่สี่ในกับนี้เรียเรื่อยมา
ประกาศศาสนาทรงพระชน80 พัน
ทะมอบธรรมวินัยไว้แทนกายตราบนิรันดร์
มาตราบเท่าทุกวัน ด้วยมหากรุณา
อีกทั้งขอนอบน้อมมโนพร้อมกายวาจา
อนาคตจักมาตรัสรู้ทุกพระองค์
องค์ห้าพระศรีอานทะรอการเสด็จลง
มาสืบพุทธวงศ์เป็นสัมมาองค์ต่อไป
คุณแห่งพระสัมมา มิอาจหาสิ่งเปรียบได้
ประมวลพระคุณใหญ่ รวมลงได้3 ประการ
มหาปัญญาหนึ่งญาณลึกซึ้งสุดประมาณ
สัพพัญญุตญาณพระคุณแห่งชินวร
มหากรุณายิ่งมหา สีทันดร
คุณแห่งพระชินวรเป็นข้อสองต้องนำพา
มหาบริสุทธิ์พระวิมุตติบ่วงตัณหา
เพียบพร้อมด้วยลีลาศิลวัตคุณข้อสาม
พุทธะ ทุกพระองค์พระล้วนทรงสามคุณงาม
ข้าขอสวดประณามเพื่อบูชาพระพุทธคุณ